ขออนุญาตป๋าชื่ออะไรนะ
ฮะฮะ
ป๋าป๋าชื่ออะไร
ชื่อ เสน่ห์
ป๋าเสน่ห์
ครับ
บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมป๋าบ้านติดกัน
ครับอยู่ อยู่ซอยเดียวกันนี่
อ๋ออยู่ซอยเดียวกัน
ติดตรงสามแยกอะ
อ๋อบ้านใกล้เรือนเคียงผมอะเนี่ย
บ้าน
อันนี้ก็ยังอยู่เดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์นะฮะ นะฮะก็เป็น บ้านผมนะฮะก็ นี่บ้าน ไกลจาก บ้านผมหลายหลายบ้านไหมอ่ะบ้านป๋า
อ่าจาก จากแยกมาเป็นหลังหลังที่สาม
หลังที่สามโอ้บ้านใกล้เรือนเคียงก็ยินดีต้อนรับนะป๋านะ ป๋าก็ช่วยก็เนี่ยขออนุญาตป๋ากับคุณลุงเป็นวิทยาทานด้วยนะ เออทีนี้คุณลุง ก็มาหาผมหลายรอบแล้วดีขึ้นไหมอ่ะร่างกาย
นะครับ
ร่างกายลุงดีขึ้นไหม
โอ้โห ธรรมดาเนี่ยผมเดินได้ได้แค่ หกรอบเนี่ย
อ๋อ
ปวดขาเลยนี่สิบรอบ
สบายเลย
สบายเลย
ลุงก็มา
นี่แหละเหลืออยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น
เราไม่เป็นไร
ผมถึงไม่ ลุงถึงไม่กล้าแวะเข้ามาไง
ว่า
ก็ว่าเอ๊ะพอ
อ๋อ
ว่ากัน
ทนอยู่แล้ว ก็เลยเห็นเดินอยู่กับ
ก็
จำได้ที่เจ๊แกเห็นผมเดินอย่างเงี้ย เห็นลุงเดินอย่างงี้ก็เลยลองถามแกดูบอกให้เจ็บขาเดี๋ยวแนะนำพามานี่
อ๋อ อ่า คุณลุงก็บ้านใกล้เรือนเคียงผมนั่นแหละใช่ไหมฮะผมก็
ครับ
ดูแลช่วยลุงฟรีอยู่แล้วนะไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมฮะดูแลตลอดชีวิตอะดูแลทุกคนอะใช่ไหม เอออันนี้ผมไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้นะฮะ อ่ะลองลุงเดินขอลุงเดินหน่อยสิเป็นยังไง อ๋อ ขาไปโดนอะไรมาลุง
ขาก็อ่า
ขาโดนอะไรมาถาม
ถูกถูกยิงมาตอนหนุ่มตอนหนุ่ม
อ๋อถูกยิงตอนหนุ่มลุงเป็นตำรวจหรือทหารเหรอ
ฮะ
ลุงเป็นอะไรอ่ะ ที่โดนยิงอ่ะ
โดนยิงตอนอายุยี่สิบห้าแล้ว
อ๋อแต่ลุงไม่ได้เป็นทหารตำรวจนะ
ไม่ใช่
ก็คือเขาแกล้งลุงเหรอ
เขาคือเขามา ทำร้ายน้อง
อ๋อ
น้องสาว
อ๋อแล้วก็ทำร้ายลุงด้วย
แล้วก็เรา เราเป็นคนไปเถียงไปนี่เขา
อ๋อเขาก็โมโหใช่ไหม
โมโหมายิง
เออ ไม่เป็นไรลุง แล้วไปผ่าหรือว่าไงอ่ะ
ผ่าผ่าแต่มันกระกระดูกมันแตกมันมันแตกแตกละเอียดเลย
โอ้แตกละเอียดเลยโอเค
แล้วก็มันขาขามันเลย
โอเค แล้วใส่เหล็กใส่อะไรไหม
ขาก็เลยงองอไม่ได้เพราะว่ามันมันมันดึง
ใส่เหล็กใส่อะไรไหม
ดึงนานไม่ไม่ใส่
อืมลุงชื่ออะไรนะ
เสน่ห์
ลุงเสน่ห์ก็ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลไปวิทยาทานนะลุงนะมาเดี๋ยวผมจะดูซิว่าจะช่วยลุงได้ขนาดไหน เออ อ่าจะปณีขอ ลูกอมหลวงพ่อปานหน่อยดิเออนี่นี่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้มาเดี๋ยวผมจะดูดิขาเป็นตรงไหน นี่ถ้าว่างป๋าป๋าเสน่ห์ไปไปใส่บาตรซะหน่อยนะ ใส่บาตรอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอ่ะ เนาะอุทิศให้กับพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดใส่ทีละร้อยสองร้อยจนกว่าจะครบห้าร้อยอ่ะ ทำทีละร้อยก็ได้ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดหรือถ้าเรามีเงินเยอะก็ใส่ไปเลยห้าร้อยอุทิศพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะรีบทำก็ดีนะ
ทำทำทำที่ไหนครับ
วัดก็ได้หลวงพ่อองค์ไหนก็ได้ ให้ไปเลยก็ได้ใช่ไหมฮะอ่ะจะลองรูปดูฝั่งนี้ใช่ไหมเป็นฝั่งไหน
ครับ ฝั่งตรงนี้
ฝั่งนี้เดี๋ยวผมเอาหลวงพ่อปานเนี่ยวัดบางนมโคเนี่ยที่ผมเสกแล้วเนี่ย ขออาราธนาสมเด็จองค์ปฐมเสกแล้วเนี่ยพุทธคุณ ให้พุทธคุณแรงกว่าเดิมเนี่ยนะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป นี่ผมจะลูบให้ อ้าวหันหลังมาป๋าเสน่ห์ขออนุญาตเอาเท้าวางหลังหน่อยได้ไหม
อืม
ขออนุญาตเอาเท้าวางตรงหลังได้ไหม
ครับ
โอเคหันหลังหน่อยนะขออนุญาตนิดนึงนะ ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้หน่อย ขออนุญาตเคาะเคาะหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
เสกให้กระดูกมันตรงหน่อยนะ
ครับ
ขออนุญาตเอาเท้าเตะหน่อยนะ ฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งนี้
โอเค จะเตะทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ไม่เป็นไร โอเค มันต้องมันต้องอัดพลังฝั่งนี้ป่าเนาะอ่ะป่าป่าขออนุญาตเอาขายืดมา ยืดมาทางผมหน่อย
นี่ ยืดนี่
โอเคนี่แหละ อ่ะทีนี้ป๋าลืมมาดีไปเลยนะ ป๋าเสน่ห์ลุกเดิน เนี่ยผมเสกทั้งตัวแล้วลุกเลย เดิน เดินดูผมจะดูว่าเดินตรงไหมดีขึ้นไหม เออ
เบาขึ้นไหม
โล่งเลยนะ
อ่า โล่งเลยเดินเดินคล่อง
นี่เดินได้ไวกว่าเดิมนะเนี่ยเดินแนวตรงด้วยนะ
ครับ
เดินไวกว่าเดิมนะป๋า อ่ะป๋าเดินดู เห็นไหมเดินคล่องกว่าเดิมนะ อ่ะเดี๋ยวผมถามสัมภาษณ์ก่อน เดินเดินไวกว่าเดิมไหมป๋า
เออไวหน่อย
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ล้างขาแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่หนักขาแล้วใช่ไหมป๋าลองเดินดู เออ
อืม
ดีไหมป๋า
ดีครับ
เออป๋าชอบไหม
ชอบ
เนี่ยจะเดินจะตรงอยู่แล้วนะ อ่าเดินมาอีก
พยายามเดินให้ตรงนี้ต้องพยายาม
อ่าเดิน เนี่ยเขาเดินแนวตรงเลยเนี่ยเนี่ยล็อกนี้เลยน่ะใช่ไหม
ครับ
ป๋ารู้สึกเป็นไงเอาขอเดี๋ยวสัมภาษณ์ป๋าหน่อย จากเดิมมันมันรู้สึกยังไงก่อนทำอ่ะก่อนทำพิธีนะ
คือ
มันรู้สึกมันรู้สึกเดินเป็นไงหนักไหม
เดินมันจะหนักหนักข้างเนี้ย
แล้วมันเดินเป๋ไหม
เป๋ครับ
เป๋ใช่ไหมนี่เป็นมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วป๋า
หกสิบ หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดแล้ว
ย่างย่างหกสิบแปด
เออจะจะใกล้จะเสร็จสิบแล้ว แล้วผมทำพิธีเมื่อกี้ทำเสร็จแล้ว
ครับ
ทำให้ป๋าฟรีอยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วป๋าเดินดูเป็นไง
ก็รู้สึกเบาขึ้น
แล้วเดินตรงขึ้นไหม
เดินตรง
ชอบตรงไหน
อืม
ชอบตรงไหน ถูกใจตรงไหนที่ทำให้อ่ะเดินอ่ะในการเดินอ่ะชอบตรงไหน
ถูกใจคือมันเดินมันเดินคล่องขึ้น
มันเดินคล่องขึ้น
ครับ
เดินไวขึ้นไหม
ครับ
แล้วก็เดินตรงขึ้นไหม
ครับ
ขอโชว์อีกทีหนึ่งอ่ะเดินไวเลยป๋า เออจันพี่ปณีดูดูที่ขาป๋าน่ะ โอเคไหมป๋า
ครับ
มันไม่เป๋แล้วน่ะป๋าใช่ไหมมันเดินแนวตรงแล้ว
ครับ
ดีไหม
ดีดีขึ้น
เดี๋ยววันหลังมาซ้ำนะ
ครับ
เดี๋ยวซ้ำให้เรื่อยๆช่วยฟรีตลอดชีวิตอ่ะป๋า ขอบคุณครับป๋าครับ
ครับ
อ่า